สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Masochime Channel อีกแล้วนะคะ อ่ะ นี่ก็เป็นการ cast เกม เอ้ย cast โอ้ทุยโอลิมพันกันวันนี้เป็นไรเนี่ย cast เกมแบบต่อเนื่อง โอเค วันนี้ปุณก็จะพาทุกคนไป เรียกว่าอะไรวะ เข้าเซิร์ฟกัน เซิร์ฟเวอร์ Minecraft 0.9.5 นะ ไอเวอร์ชันนี้ โอเค ก็ไปโหลด จะมาสอน เอาใหม่ เอาใหม่ <laughs> พูดใหม่ได้บอกว่า โอเค เอาใหม่นะ ทุกคนรีสมองเมื่อกี้พูดไม่ได้พูดอะไรนะ โอเค ก็วันนี้จะพาทุกคน เอ้ยทุย วันนี้จะมาสอนการเข้าเซิร์ฟเวอร์แบบเป็นทางการของพี่ปุณปุณนี่กันนะคะ ก็เปิด Minecraft เลยอย่างแรก มันก็ต้องเปิด Minecraft อยู่แล้วสิวะอุ้ย โอเค พอเรากด Minecraft เอ้ย กด Minecraft โหคำอะไรเนี่ย ก็ edit ให้เรากดไปที่ edit แล้วก็ external แล้วก็จะพบกับหน้านี้ใช่ไหม ก็นี่คือการเข้าเซิร์ฟเวอร์แบบง่ายเฟอร์ <laughs> ต้องดูหน้าบุญตอนพูดว่าง่ายเฟอร์นะคะ แต่ว่าไม่กล้าอัดจุงกลัว กลัวก็อาย อายนิดนึง server name ก็ตั้งว่าอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่เราต้องการ บุญก็อยากได้อะไรสักอย่างหนึ่งก็แม่งเลย แม่งเลยคืออะไรวะ โอเค ก็ตั้งให้ชื่อแล้วแต่ความต้องการของทุกคนเลยว่าทุกคนอยากตั้งชื่อว่าอะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่มึงเลยอะง่ายๆ โอเค แล้วก็เข้ามาถึง server address นี้ทุกคนต้องจำไว้ดีๆนะ เพราะว่าอันนี้คือตัวหลักสำคัญเลย IP ไอ server address เนี่ยก็สมมติเรามี server address ของเซิร์ฟเวอร์อื่นแล้วก็มาใส่ แต่เซิร์ฟเวอร์ที่ปุน address ของปุนที่มาใส่เนี่ยก็คือเป็นเซิร์ฟเวอร์ของคุกกี้ ใครจะลองเปิดเล่นดูได้นะคะแล้วแต่ เซิร์ฟเวอร์แต่ละ ปุนจะบอกก่อนเลยว่าเซิร์ฟเวอร์แต่ละเขาเรียกว่าอะไรวะ เซิร์ฟเวอร์แต่ละ ของแต่ละบุคคลอะของคนอื่นอะIP address ของแต่ละเซิร์ฟเวอร์ เราต้องพูดอย่างนี้ IP address ของแต่ละเซิร์ฟเวอร์จะไม่เหมือนกันนะ ก็แล้วแต่แตกต่างกันออกไปเลย อย่างเช่นของเซิร์ฟเวอร์คุกกี้เนี่ย ก็จะเป็น IP address ว่า pe.cookie-build.com ส่วนพอร์ตก็คือตัวนี้ใช่ปะ ก็แล้วแต่เลยว่าเซิร์ฟเวอร์ไหนจะตั้งให้มาเป็นยังไง แต่ส่วนใหญ่ ถ้าเขาไม่บอกหรือว่า ส่วนใหญ่เลยนะ ก็จะเป็น 19132 แบบนี้ก็คือไม่ต้องเปลี่ยนอะไร โอเค ก็ถ้าเกิดเขาให้เปลี่ยนเราก็ต้องควรอ่านไว้ก่อน เผื่อมันจะ ป้องกันการเข้าไม่ได้ ก็โอเค พอเราใส่ทุกอย่างครบเรียบร้อยเสร็จแล้วใช่ไหม3อย่าง ก็กด add server แล้วมันก็จะขึ้นให้เป็นหน้านี้ใช่ไหม ก็ให้เรากดไปที่ ก็ให้เรากดไปเลย กดเข้าไปเลย แล้วรอสักพักหนึ่ง ถ้าเกิดมันเขียนว่า unable server สักอย่างนี่แหละ ก็คือเข้าไม่ได้ ก็แสดงว่าคนเข้าเนี่ยเยอะ อย่างเช่น Sky Block เป็นเซิร์ฟเวอร์หนึ่งที่คนเข้าเยอะมาก แล้วคนส่วนใหญ่จะเข้าไม่ค่อยได้ เพราะว่าคนจะเข้ารัวๆๆๆๆก็คือมันจะทำให้เซิร์ฟค้างนั่นเอง ก็แนะนำนะ ก็ใจเย็นๆ เข้า ก็เราก็ต้องเข้าแบบ เข้าลองเข้าเรื่อยๆ เข้าอีกครั้งหนึ่งไปเรื่อยๆ ถ้าเราอยากเข้าเซิร์ฟนั้นจริงๆ ประมาณ 9 ครั้ง 10 ครั้งอะถึงจะล็อกอินเข้าได้ อย่างเช่น คุกกี้เซิร์ฟเวอร์ที่ปุนเข้าเนี่ย มันจะไม่มีให้เราล็อกอินใช่ไหม ก็ไม่ต้องไปล็อกอินมัน แต่ถ้าบางเซิร์ฟเวอร์มันจะให้เราล็อกอิน ก็คือกดไปที่คุยไอเนี้ย กดไปที่คำว่าแชทอะแล้วเราก็พิมพ์ในปูนไม่กล้ากด enter นะ กลัวๆ แล้วเราก็พิมพ์ในนี้ว่า slash slash login แล้วก็ตามด้วยรหัสเรา นี่ปูนมั่วๆเอานะ ก็อย่าไปใช้รหัสปูนละกัน ถึงจะใช้ก็ชื่อมันก็ไม่ตรงกันใช่ไหม <laughs> โอเค แล้วพอเราพิมพ์ล็อกอิน นี่คือการล็อกอินนะ เอ้ยไม่ดิ ยังไม่สอนการล็อกอิน นี่คือพอเราเข้าเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆเลย มันจะให้เรา register ก็คือการสมัคร เพื่อเล่น นี่คือคนเข้าสำหรับคนเข้าครั้งแรก register พิมพ์ว่า slash register แล้วก็ตามด้วยรหัสเรา โอเค แล้วก็กด enter อย่างนี้ แล้วแต่ว่าเซิร์ฟนี้มันไม่ได้ให้เราล็อกอินหรือ register นะ มันก็เลยไม่ขึ้น แต่นี่ปุนทำให้ทุกคนดูเฉยๆ โอเค แล้วสมมติปุนเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง ก็คือครั้งที่2 มันก็ให้เราล็อกอินเข้า ไม่ต้องไป register แล้ว ก็ให้พิมพ์ไปว่า slash login แล้วก็ตามด้วยรหัสเราเหมือนเดิม อันนี้สามารถใช้กับทุกเซิร์ฟเวอร์ได้ แล้วก็กด enter โอเค แล้วมันก็จะให้เราสามารถเดินได้แหละทีนี้ เห็นไหม ถ้าเราเข้า อันนี้คือปูนสอนแบบรวบยอดเลย ครั้งแรกครั้งที่สอง แต่คือเซิร์ฟที่ปูนเข้ามันไม่มี login และ register ปูนก็เลยไม่สามารถทำให้ดูแบบเห็นภาพชัดเจ๋วแจ๋วแจ๋วได้ โอเค นี่แหละ อันนี้ก็คือเซิร์ฟเวอร์ที่ ปูนมาทดสอบให้ดูก็คือ Cookie Server ใครอยากจะมาลองเข้าได้ก็เดี๋ยวปูนจะทิ้ง Link SDS กับพอร์ตไว้ข้างใต้ description นะจ๊ะ โอเค ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และแชร์ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย